ค่อยๆหน่วยขึ้นแม่ เอานี่ครับ จังหวะนี้เป็นไงครับผมสวดค่อยๆค่อยๆปืดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลียนบนมันเลยป๊าดโทษจังหวะนี้แม่พี่น้องโอ้โห ป๊าดสุดๆป่ะพี่น้องเบิ่งครับ
ตอนซอดเนาะ
ตอนซ้อนป่ะแม่โอ้ผมก่อนซ้อนนะแม่เบิ่ง เอา อัน สิบ่าวอาทิตย์ยกจักคลิปบ่หั่นนี่ <laughs> 8 นาที
ยกแม่ ไอ้เล่าท้ายให้
เออ ว่าผมหากินบ่มันดีครับนี่ตั้งแต่เดี๋ยว บ่นะครับนี่
โอ้ยมองมันจับไก่บ่เล่าที่เราหลับลงมา
เต้
นี่แม่เรามาเห็นหน้าน้ำขวด
ครับผมอ่ะค่อยๆนั่นเด็ดถึงปลาคอเลยเด็ดอันเด้นั่นเด้นั่นเด้
เออเราถืออุปกรณ์
อุ้ย
เดี๋ยวหลายเลยดิประคอ
นี่ครับผม อุ้ยครับผมอันซ้อนพี่น้องถึกปลาตะเพียนตะตัวงามๆครับ อ่ะนี่ครับผมเปลี่ยนคนยกจะเป็นได้รุ่นกันได้พี่น้องเด้อนะครับนี่ มันคือเก่านั่นแหละพี่น้องถ้าปลามันโอ้ยถึกไปเข้าไปข้างในนี่คนยกเป็น ทีมงานบ้านตันเดียวเนาะเป็น10พูดไหม
เป็นสายเลยแมันบ่
มันเป็นคู่หวยเป็นสายเลยครับพ่อถึก
ปูเอาไปเทออกเด้อมันสิล่นเต้น
ครับ พ่อถึกเลยครับย่างไปเมื่อกี้นี่
บ่ อันเดียวให้
มองต้นสนผล ถึกไปสองจังหวะนั่นแหละพี่น้องจังๆนะครับ รุ่นกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ชดค่อยๆออกจ้อยครับโอ้ยออกจ้อยแม่
คือบ้านไทยคลิปเล่าจะคลิปแน่ว่าเล่ามายามมาอัน
เฮึบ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  เฮึบโอ้ยครับปลาสลิดตัวงามๆนะครับผมนี่
ปลาสลิดงามอีหลี
โอ้สุดยอดเลยครับนี่
นั่นปลาไม่อีกและขาคน
งามอีหลีปลาสลิด ซ้ำกันกับปลานิ่นน่ะลูก สลิดซุ่มไล่ๆน่ะจะบ่ตัวใหญ่สิเป็นตัวยาวๆสลิดซุ่มนี่ตัวใหญ่
ค่อยๆได้แม่โอ้ยอยู่มาอยู่มาปลาคอโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาขนาดนี้อีก เอ้ย แม่เอ้ยสุดยอดครับปลายกมาขึ้นเลยปลาเป็นตะมันเลยครับพี่น้อง โอ้ยบ่ปักไปใส่เลยครับนี่ เอาสุดๆครับพี่น้องนี่
จนว่าเอาเขียว
โอ้ยอ่อนซ้อนแม่เอ้ยผมเลยดีใจน้ำ เอาผมมันผมคิดว่าพี่น้องก็ต้องมันนะผมครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วจะลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อครับผมนี่
ป๊าดไปตับปลานิ่น
บาทละเครื่องโลได้แม่นี่
มาดอก
ครับ
เครื่องพุ่นแล้ว
ครับ ครับผมสุดยอดอีหลีครับผม
ก็เก้าตัวข่อยก็ซื้ออยู่ห้วยพุ่นละ
ครับ
กันน้ำน้อยๆข่อยพากันนั่นมักปลาโลด
โอ้เขาเจ้า ซุ่มเซียนเนาะเนาะซุ่มเซียนขนาดเซียนเดินสายเนี่ย เขาเจ้าก็บ่ค่อยปานใด ย่างกันไปโอ้ยมันมนเข้ามายังไงแต่เจ้าถามเถื่อนๆอยู่
พี่แล่นอยู่พี่
เอ๊บเขาบ่แม่อุ้ยเขาคือเก่าพี่น้องถึงกับปลดพี่น้องบัดนี้
ไปเก่งบาดนี้
อุ้ย แม่แล้วก็สโลว์ดีดีเลยครับนี่บู๊พี่น้อง <laughs> สโลว์ยกขึ้นให้เฮาได้ทายครับมาตรฐานขนาดนี้แม่
กับกะละมัง
<laughs> สุดๆครับ
แล้วก็ของร้อยมาใส่ปลาให้ยายดวงข่อยสิมาคั่วปลาขาวให้เพิ่น
<laughs>
เอาเนี่ยกะละมังลืมแล้ว
เออกะละมังกับเขียงน้อย นี่ แต่ว่าห้ามลืมของเด้อ ของร้อยนั่นน่ะ เอายก
มาจังหวะนี้ค่อยๆได้แม่
ดึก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 นะ
ซูนบ่แม่ต่ำบ่ เอาได้รุ่นแล้วครับปลาสลิดพี่น้องขึ้นมาแล้วโอ้โห มาแล้วครับสองครับปลาสลิดสอง สุดยอดคือเก่าพี่น้องครับผมนี่ เอา นี่ครับขนาดเราบ่เคยตึกสะดุ้งเลยพี่น้องนี่ เบิ่งสาวปากกาเฮ็ดหยังพี่น้องพุ่น <laughs> พี่น้องเอ้ยบ่กับ ฮะ เด้ โอ้ โอ้ยเต็มตาสั่งเลยพี่น้อง ปลายัดอ่อนๆอยู่เลยพี่น้องนี่ครับนี่เพราะว่า ล้นแล้วครับโอ้อยู่นี่ประมาณเกือบ20บ่ถึง15โลบ่อยู่พี่น้องนี่ มันเต็มเคียงนี้มันเกือบ20บ่นะครับนั่นบ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมชื่นชอบคลิปนี้ครับผม ดิ้นอยู่นะครับดิ้นอยู่แม่ อันดี อุ้ยเขาสองพี่น้อง ถือทุกบาทครับนี่ครับ อุ้ยสุดๆครับผม
โอ้ยตักฝา
นี่ขนาดแม่เราบ่หาบ่ได้ไปตึกสะดุ้งนี่เที่ยเลยครับนี่ นี่ครับก็ยังถือครับพี่น้องนี่ถือมองนี่มองเดียวได้พี่น้องมองอื่นกับบ่ถือปานใดนะครับแต่มานี่นะครับ เอา มันแม่ เนี่ยฝนเป็น โอ้ยคนโอ้ยมาแล้วแม่มาแล้ว ขอบบ่ มีบ่แต้มข้างล่างอุ่นเด้ ครับผมเอา ถือก็ครับโอเคครับพี่น้องครับ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อครับผมนะครับผมอาทิตย์อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนพบกันไหมครับผมคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับผม